ขอบคุณผู้ติดตามใหม่ค่ะ
รักคุณของเธอ จะจดจำฝังใจจนตาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ขายเสื้อนะ
ชอบรักเขาแล้วเขาไม่รัก
ขายเสื้อ ขายเสื้อขายกางเกง
ชอบอกหักรักเขาข้างเดียว
ลอตเตอรี่ฝนมันตกเก็บแผง
อย่ารักเขาถ้าเขาไม่รัก
เจ๊เสื้อ
จะอกหัก
สัดส่วนเท่าไหร่เจ๊สัดส่วนเท่าไหร่เดี๋ยวบอกนะ
หัวใจสี่ส่วน
มิสไทยเป็นยังไงบ้างอุ้ยเราเป็นมิสไทย ฮัลโหลค่ะอ่ะ I'm fine ค่ะ I'm fine thank you ค่ะ thank you thank you ค่ะ สัดส่วนสามหกยี่หกยี่เจ็ด สามหกเอวนี้ยี่หกยี่เจ็ดจะเอาให้เหลือยี่หกมันไม่ได้อ่ะ
ใจเจ้ากันบอกเลยยังมีคำฝังใจ
แต่พุงใหญ่อยู่พุงใหญ่
ใส่โอ่งหินนั้นฝังดินเอาไว้ อย่ามักง่ายรักใคร